โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันจะฆ่าหนูเลยนะ
เจอบ้านไอ้เกล
โจช่วยหนูหน่อยนะพี่โจ
ใครโวยวายอีกวะถ้าใครพูดเรื่องนี้นะอย่าแม่งโดนกูด้วย
เกลไปได้ละ พี่มีอารมณ์เล่นด้วย
โดนแน่เลยว่ะ สรุปง่ายๆไอ้เกลไม่ควรดูแลใครเอาก็ดูแลแล้วผิดตรงไหนอ่ะเขาให้หนูดูแลหนูก็ดูแลไงเฮ้ย กูโดนแน่เลยว่ะเพื่อนอยู่เต็มบ้านเลย เนี่ยแล้วกูจะหน้าที่ไหน ไปสู้เพื่อนวะเนี่ย เอาหน้าที่ไหนไปไว้ ไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนขังเป็นอาทิตย์หนูยังไม่อยากโดนนะ ลูกอยู่บ้านไปรันก็ไปไม่ได้
มามีอะไรเล่าให้ฟังเรื่องพวก อยู่ตีกันเล่นกันพวก คือตอนนี้เราส่งคนไปตี55ถูกไหมเราไปแพ้ซาเวียมาพวกมึงว่าไง
ไหวจัดเลย
อยาก ไม่ เอันงี้กูไปคุยมาจากที่จับใจความนะคือ เกลเนี่ยมันจะมีเพื่อนอยู่3คนก็คือเกลพุดดิ้งแล้วก็ เฟย์ถูกไหมแล้วเหมือนว่าน่าจะไป แนะนำคนชื่อดูฟู ที่เป็นสาวพี่เกลเอ้ยสาวพี่เกียร์ให้คนชื่อรีซอร์รู้จัก แล้วเหมือนว่าสองคนนี้เขาไป คุยกันต่อหรือไปอะไรไม่รู้อันนี้กูไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือเหมือนมันมีรูปให้ดอกไม้มั้ง เขาก็เลยบอกว่าถ้าตีกัน75 ล้าน ดูไว้
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่วันนี้แต่จะตี เออ แล้วเหมือนกูฟังมันก็มีตัวละครแบบหลายตัวเหมือนแบบคนนั้นเป็นคนบอกให้ทำคนนี้เป็นคนบอกอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เกลก็บอกว่า เกลแค่แนะนำให้รู้จักเพราะว่า พี่เกล เอ้ยพี่เกียร์ฝากไว้ให้เกลดูแลพี่ดูฟู่ กูก็เลย งงๆเหมือนกันเขาก็เสนอมาอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้เราตีกับซาเวีย ถ้าตีชนะแต่ให้เขาจะตีเราขั้นต่ำมา25 ล้าน ถึงว่าดูไว้นะแต่ถ้าชนะซาเวียดูไว้จะตีเราขั้นต่ำแค่25 ล้านแต่ถ้าเราแพ้ดูไว้จะตีเราขั้นต่ำมา75 ล้าน ได้ยินกูไหม
ได้ยิน
พวกมึงว่าไง
ยังไงก็ตีถูกไหม
คือยังไงเราก็ต้องตีกับดูไว้ถูกปะ
จากที่ฟังอ่ะเหมือนยังไงก็ต้องตี จากที่แบบฟังนะเหมือนแบบว่าพี่เขาบอกว่าแบบ เหมือนน่าจะพูดตรงๆแบบเหมือนน่าสอนเกลแหละเพราะแบบว่า เหมือนไอ้สามคนนี้มันแบบว่า ไปแบบว่า ไปเล่นอะไรมั่วซั่วบ่อยอ่ะเข้าใจปะแบบไปเล่นอะไรมั่วซั่วกันเยอะอ่ะ เออก็เลยแบบว่าเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาจะสอนแบบว่า ให้ เหมือนทำไงวะ เหมือนสอนอะว่าเออมึงมีแก๊งนะอะไรมาเนี้ยเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าแบบอยู่กันจะมารับผิดชอบแค่3 คนเลยมารับผิดชอบไม่ได้หรอกแบบว่ามีแก๊งก็รับผิดชอบทางแก๊งอะไรเงี้ย เออน่าจะ เอ้าอีนั่นตายอ๋อ ไอเกลเปิดประตูให้เฟนสิ น่า
เปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
น่าจะทำนองนั้น ก็เลย ผู้ผิดถ้าชนะโดนสูงสุด25นะก็คืออาจจะโดน10 ล้าน15 ล้านอะไรก็ได้ ไม่รู้อันนี้พูดแล้วถ้าชนะนะ แต่จากที่ฟังอ่ะมันจะตีแน่ จะตีแน่ๆ มันจะเป็นแบบ50ป่ะวะต่ำๆสุดๆแบบว่า แบบโชคดีนะคง50มั้งอันนี้กูไม่รู้นะ คือกูไม่รู้อ่ะแต่แบบแต่ที่ถามพี่เกียร์บอกว่าแบบคือ75ไหมบอกว่าใช่ถ้าหมายถึงว่าถ้าชนะตอนเนี้ยเขาตอบว่า75แต่อนาคตไม่รู้ ซึ่งอนาคตคือไม่รู้ว่าถ้าอารมณ์ดีขึ้นหรือมีทางออกที่ดีขึ้นอาจจะลดลงหรือไม่ดีหรือเพิ่มขึ้นอันนี้กูไม่รู้ ก็เลยต่อมาที่จะบอกก็คือกูอ่ะ ตอนแรกกูคิดไว้แล้วว่ากู ตอนแรกกูจะพาพวกมึงวอร์มก็กูจะ ไปหาแก๊งวอร์ม ให้พวกมึงแต่มันติด protect แล้วกูคิดแล้วว่ากับซาเวียถ้ารอไปเรื่อยดูทรงเขาไม่น่าจะยื่น น่าจะเป็นฝ่ายเราเริ่ม ก็เลย คิดว่าไงกัน เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับพี่ ครับ
เขาช่วงอันนี้เหรอ
เพราะว่าอีกมุมหนึ่งของกูก็รู้สึกว่า สุดท้ายเรารอหรือเราไม่รออ่ะ ถ้าพูดกันในเรื่องของของอะนะ มันก็คงมีเกาะสตันหรือมันก็คงมีปืนของมันเยอะอยู่แล้ว อันนี้พูดกันตรงๆแบบ มึงรู้อยู่แล้วมันแบบ เหมือนมึงเคยดูอีเทวอนคลาสปะ มันเหมือนแล้วว่าร้านหรูอะเราเหมือนร้านแบบว่า ดักดอยอะ
อันตรงคือยื่นตอนไหนค่าเท่ากัน
เออถูกกูก็เลยรู้สึกว่า มันน่าต้องแบบว่า เริ่มแบบเป็นที่เรามั้งเพราะรู้สึกว่า
ใช่
แล้วเรารอไปอ่ะเราก็คงไม่ได้แบบว่า เราก็คงไม่ได้เยอะขึ้นเนี่ยแบบเราจะมีเกาะอาตัน40หรือจะมีเกาะอาตันแบบครึ่งแก๊งหรือปืน3ทั้งแก๊งเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเนอะปะเรารอไปแล้วก็พูดตรงๆเราเงินเราเพิ่มวันหนึ่งเอ้ยใช้ว่าอาทิตย์หนึ่งมันเพิ่มแบบ50 ล้าน40 ล้าน10 ล้าน60 ล้านเนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ย
เอาเพิ่ม200
แต่ของมันแบบมันเหมือนแบบมันเพิ่มทีแบบ1,000เนี่ย200เนอะปะรู้สึกว่าตอนนั้นรอไปก็ไม่ได้เฮียอะไรอยู่ดีแล้วถ้าพูดกันแบบตรงๆถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มแล้วเราจะโดนวนอ่ะ สมมติว่ามันแค้นแล้วมันจะตีเราวน2 รอบ3 รอบพวกมึงโอเคถูกไหม อันนี้ให้พูดให้ฟังในกรณี worst case ไว้ก่อนนะ
โอเคพี่
พูดสุดท้ายอ่ะพูดงี้ว่าไอ้ของจะหายอะสุดท้ายกูคืนให้มึงได้ตลอดไป แต่ไม่อยากให้งอมกันแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าสุดท้ายถ้ามึงยังอยู่กัน40 คนยัง ไม่นั่งแบบว่าโอ้ยเฮ้ยโดนตีงอมว่ะเลยว่ะแล้วแบบจะพักจะอะไรกันอะยังไงยังไงมันก็ไปต่อได้เว้ย เข้าใจใน way นี้ใช่ปะ ส่วนเงินเราตรงนี้ดูไว้เลยมันก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีตรงนั้นในการ support สุดท้ายพูดกันตรงๆเมืองนี้ก็มีสภามีอะไรเว้ย เขาไม่ปล่อยให้เราโดนวนๆหรอกมันไม่ใช่งานเวียนเทียนเว้ย นั่นแหละเอาเป็นว่าตามนั้น กู น่าไปคุยกับพี่เกียร์ใน way นี้กูรู้สึกว่า way นี้น่าจะ soft สำหรับเรา เออ
ลบ
โอเคไหม เอาแหละเอาเป็นว่าไม่น่ามีใครขัดเนาะหรือมีใครมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหม ลอง shouting กันมาได้นะ
ไหนรถสี่คันไหนฟินไหม
เผื่อมึงจะมีแบบว่า ทางออกที่ดีกว่านี้ แล้วก็ อันนี้กู megaphone นะ อีกเรื่องหนึ่งแค่รู้สึกว่า หลายๆครั้งอะเราควรเป็นฝ่าย ไอ้ยกูรถที่ไหนวะ อ๋อเก็บกับหนึ่งพูดต่อ ไม่มอสลงแล้วเดี๋ยวพี่เก็บเลย อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือกูแค่รู้สึกว่า เราอ่ะจะมานั่งทำเหมือนเดิมไม่ได้ เหมือนตอนรอบที่แล้วนะอันนี้พูดถึงในเวคนเก่านะไม่ได้ยินกันใช่ไหมทุกคนอันนี้มีก็โซนนะคือจะมานั่งทำเหมือนแต่ก่อนคงไม่ได้เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนแต่ก่อนเรามานั่งฟาร์มของอะไรกันแล้วเราก็มาเล่นอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมึงปึงเทมฟุตบอลอ่ะแล้วสกอร์มึงนำ1-0อ่ะ แต่มึงแบบ มึง
ไม่บุก
นั่ง มึงนั่งเขี่ยบอลอยู่แบบกลางสนามแบบเล่นรอโดนอ่ะถ้าตามภาษาบอลอ่ะ รู้สึกว่ามันคงไม่ได้ว่ะว่ามึง ต้องเป็นผู้เลือกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมึงโหดกันตายไอ้เหี้ยมึงยังแบบว่ามานั่งเล่นรอโดนเล่นรอโดนไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย มึงแบบถ้าพูดตรงๆแบบมึงเป็นถึงแบบเหมือนพวกทีมระดับชั้นนำอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะมานั่งเล่นรอโดนหรือว่าทีมท้ายตารางหรือทีมกลางตารางอ่ะมันไม่ได้เว้ย เข้าใจปะ นั่นแหละเอาเป็นว่า จะพูดให้ฟังว่าจะเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่า งัดร้านจบอะไรจบหลังนี้เดี๋ยวใส่ไม่หมดไม่สนลูกใคร ตามนั้น เตรียมตัวให้พร้อมกันหลังจากนี้ช่วงนี้ก็ ใครใช้ของเล่นบ่อยๆอยากให้มึง save ของเลยนะ เดี๋ยวจะหัวกันยาวๆเลย เราต้องเปลี่ยนภาพแล้ว เอาเป็นว่า เราจะมานั่งเล่นรอโดนเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เว้ยสุดท้ายถ้าเราเล่นรอโดนเหมือนแต่ก่อน สุดท้ายมันก็จะจบภาพแต่ก่อนเว้ย ถ้าวางตรงยกตัวอย่างแก๊งหนึ่งก็ได้อย่าง ขอให้พาดพิงนะอย่างแบบโนโตเงี้ยเขาเล่นหมดอะไรหมดจนตอนนี้แก๊งเดียวที่เขาแบบต้อง เขาเรียกอะไรต้องไม่สู้ต้องอะไรก็คือนี่ก็มีแค่ดูไว้นึกออกปะส่วนที่เหลือไม่มีใครกล้าเลย กูอยากให้เราเป็นแก๊งที่ต้องยอมแค่โนโตกับดูไว้แต่ที่เหลือเราไม่ต้องยอมใครเลย เข้าใจปะ
เล่นเพื่อพิสูจน์ฝีมือตัวเอง
ใช่เอาว่าตามนี้ว่ามึงรู้ตัวเองว่ามึงเก่งเอาว่าอะไรเนี่ยขอแค่เรื่องของถ้าใช้คำว่าเรื่องของใช้เล่นอ่ะกูไม่อยากบังคับละกันใช้คำว่าอยากให้มึงคิดเองละกันว่า มึงแบบ ว่ามึงควรหรือไม่ควรใช้อ่ะนึกออกปะส่วนยาวิ่งอ่ะกูแจกให้ไปใช้ใน story เว้ย ในการใช้เล่นยิบย่อยอ่ะคือไม่ได้อะไรจริงอย่าใช้เว้ยนึกออกปะหรือบางลูกมั่นใจว่าได้ชัวร์ก็ใช้ว่าพอใช้ไปมันก็ได้ยาวิ่งคืนมา เข้าใจปะเอาเป็นว่าตามนี้เอาเป็นว่า มันมีเลือกตั้งวันที่15หรือปะเอาเป็นว่า protect เราหมด16ช่วง16 17เนี่ยช่วงหลังๆนั้นเอาว่าหลังจากนั้นอ่ะ พยายามทำตัวให้ว่างไว้ดิ แล้วเดี๋ยวเราประกาศสักดากัน แค่นั้นเพื่อน เดี๋ยวกูไปคุยกับพี่เกียร์ละ ตามนั้น black market จบ มารวม ไปรวม2.0แล้วกันเดี๋ยวกูจะ ไอ้นี่ กูจะ เรื่อง14เพื่อนกูพูดผิดเดี๋ยวกูจะไอ้นี่กูจะไปคราฟครีมเพราะเดี๋ยวเราต้องงัดร้าน12วันรวดนะอันนี้บอกพวกกันแล้วด้วยว่างานร้านตอนแรกเราคุยว่าเราจะเอาแค่8ถึง16ใช่ปะไอ้อันนี้มันอยู่กับเปิ้ลได้ยิน อยู่นะวะสองคนนี้
ครับ
แต่คุยกับพี่เซมาพี่เซบอกว่าอยากให้ยัดงัด12วันรวดเลยเพราะมันลำบากที่พี่เขาจัดเวลากันอะไรกันเขาต้องสับเวลาไปมาอะไรไปมา มันค่อนข้างหนักแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งที่เรา ต้อง เคลียร์คือคาเมลอน งัดร้านเมื่อก่อนมันเอาเราไปเยอะมากกูไม่ปล่อยมันนะเพราะกูรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยมันอ่ะมันมานั่งไล่ไล่ไล่ทีละแก๊งแล้วมันมานั่งเลื่อยขาเก้าอี้เราแน่เดี๋ยวกูเลื่อยแม่งก่อน ตามนั้น เดี๋ยวกูไปคุยกับเกียร์
ตามนั้นคือโจ
เออนั่นแหละเรื่องมันก็เรียบร้อย
หนูขอโทษนะ
ผมชอบไปดิพี่ถ้าแบบเนี้ยน่าจะมันอยู่มั้งผมว่า
ไม่เป็นไรเกลเกลไม่เป็นไร
เกลไม่เป็นไรไม่มีใครว่าอะไรเกลเลยชิว
เพิ่มมีอมยิ้ม
ต่อแต่ต่อแต่
เยี่ยมจะขังหนู
มีไฟจัง
แก๊งฟันน้ำนม
มีไฟว่ะ
ไม่ก็เกลด้วยเกลต้องโดนขัง
ไม่ถือว่าปลุกไฟให้แก๊งไงถือว่าปลุกไฟให้แก๊ง
เกลจะโดนอะไรก็นะเกลละ สู้ๆแล้วกันอันนั้น
ไม่หนูจะได้ ไม่หนูจะได้ทำอะไรแล้วหนูจะได้คิดเยอะกว่านี้ไง
เรามีรถสี่
เอ้ยแบ็คมาร์เก็ตไปเซ็ตของเลยนะที่
เพราะว่าหนูก็มีแก๊งเข้าใจไหม
พี่เกลผมไปกับพี่
เกล
ประเดี๋ยว
ไม่เป็นไรชิล
มาไก่ตาม
ชิลมากเกล
แค่เรื่องแค่นี้
เออเรื่องแค่นี้เองเพื่อนจะได้มีไฟกันด้วย
เองอย่าไปคิดมากเว้ย สุดท้ายก็มีคนในแก๊งที่อยู่ด้วยกันเสมอ
จู
อย่าไปคิดมาก
จู
เอ้าเชี่ยโดนอะไร
ไม่ต้องไปคิดมากนะเกล
เอาชั่ว
นี่ไงคนชั่วไงชั่วไหม
มันตัวนี้
นี่ไงโดนอีก นี่ไงโดนต่อ
อ้าวอ้าวอ้าว
จะต่อยกันจะต่อยกันตีกันเลยตีกันเลย
เออเอารถสีไปปะ เอารถสีไปปะจะได้ไปด้วย
ไอเกล
เอาเฟอร์ไป
มึงฟันน้ำนมเหรอ
ด้วยเลี่ยมเอ้ยไม่ใช่เลี่ยม
โอ้เฟลโดนหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวเจ้าโคมาดับไปไหมล่ะเก็บเฟอร์โคมาดับ
โดนกันหมด
สวัสดีครับพี่
ไปกูไปด้วย
เออ
โดนขังแน่ โดนขังในบ้านแน่
ไปไหนไม่ได้แน่
บ้านแน่
เกลโดนแน่
สวัสดีครับพี่
โดนอยู่ในห้องดำแน่ ตนนักโดนแน่ไปไหนไม่ได้แน่
ต้องไปใหม่ฟันน้ำนมเป็นไงล่ะจะได้ไม่ต้อง
เป็นไงล่ะจริง